ก่อนอื่นนะครับครูขอแนะนำตัวนะครับครูชื่อเรือเอกศุภชัย ดวงคำนะครับ เรียนจ่าทรสามสี่สหนะครับ รุ่นหนึ่ง นะ ตำแหน่งปัจจุบันนะครับก็เป็นรองผบร้อยสวัสดิที่สามพันสหทรที่สองสัตหีบนะครับ รับตำแหน่งนี้ก็หนึ่งตุลาหก หกสองนะครับ ครับ ประวัติการศึกษาครับก็ตามแผ่น สไลด์นะครับจบโรงเรียนปทุมวิทยาคมสองห้าสามสาม จบโรงเรียนชุมพลนะครับก็ปีสามหกเข้าสามสี่นะครับ จบปตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ เอกบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับปีห้าสอง นะครับหลักสูตรทางทหารก็ นักเรียนพันจ่า ปีสี่สิบนะครับ อาชีพเลื่อนฐานะชั้นปริญญาเอกปีสี่สี่ ปัจจานักเรียนปีห้าสิบนะครับปตรีจบปีห้าสอง หลักสูตรรปภข่าวทรนะครับปีห้าสาม ชั้นในร้อยเหล่าสหทบนะครับปีห้าสาม เบื้องสูงเฉพาะหลักการสารวัตรนะครับ ปีห้าแปดซึ่งเป็นรุ่นแรกที่มีการ มอบปีกหรือมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถของเหล่าทหารสารวัตรนะครับซึ่งเป็น รุ่นแรกและปีแรกที่มีเครื่องหมายแสดงความสามารถนะครับ หลักสูตรต่อไปก็การรปภสรพ ศูนย์รักษาความปลอดภัยนะครับปีห้าเก้า และหลักสูตรสุดท้ายในทหารป้องกันความเสียหายปีหกหนึ่งที่กปร กองเรือยุทธการ สำหรับราชการปลอด ต่างประเทศนะครับก็ ไปร่วมรักษาสันติภาพนะครับครั้งครั้งครั้งที่หนึ่ง ที่ประเทศติมอร์นะครับ ผลัดที่สองนะครับตั้งแต่แปดสิงหาสี่สามถึง กุมภาสี่สี่นะครับที่เมืองเบาเกา ตอนนั้นก็อุตเอ็ดนะครับครั้งที่สอง ก็ติมอร์ตะวันออกเหมือนเดิมนะครับที่เมืองซูไอ ในนามของจิมิ
ทองเปลี่ยน
อันไม่เสร็จนะครับปีสี่เจ็ด เบอร์โทรของครูก็มีนะครับ เบอร์โทรศัพท์
สองห้าเปลี่ยน
ภาพ สำหรับกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แต่มีเสียงขาดหายเป็นบางช่วงเหมือน ที่ตัดเปลี่ยน
ของของไทยก็ตามเป็นฉาย
ห้าห้าสามแนะนำเส้นทางหน่อย
สำหรับกระบวนการยุติธรรมนะ ของ ระบบราชการไทยของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีนะครับ ตำรวจ อัยการศาลและก็กรมราชทัณฑ์นะครับ ก็เมื่อมีผู้กระทำความผิดมานะครับ ผู้เสียหายก็แจ้งความที่ตำรวจ ตำรวจก็จะจับกุมรวบรวมพยานหลักฐาน มีมูลฟ้องนะครับก็จะส่งฟ้องมาที่อัยการอัยการก็จะตรวจสำนวนอีกครั้งหนึ่งว่า หลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมานะ มีมูล ขาดหลักฐานอะไรหรือไม่ ที่จะต้องหาเพิ่มเติมนะครับเมื่ออัยการ พิจารณาสรุปสั่งฟ้องนะครับก็จะให้ศาลอาญา พิจารณานะครับ เมื่อศาลพิจารณาว่าบุคคลนั้น มีโทษ เว้นกระทำหรือกระทำตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ นะครับเมื่อ เมื่อตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วนะครับก็จะ ส่งไปให้เรือนจำซึ่งเป็นสถาน ระบบยุติธรรม หน่วยสุดท้ายขั้นสุดท้ายที่จะต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งศาลนะครับ สำหรับขั้นตอนต่างๆนะครับ เมื่อถึง ผู้เสียหายแจ้งตำรวจแล้วนะครับก็ ไปเป็นคดีจะเป็นคดีอาญาอาญาแผ่นดินนะครับก็ยังความไม่ได้ ฉะนั้น ถ้ามีเรื่องมีปัญหาต่างๆพยายามเคลียร์ให้จบที่สถานที่ พนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะครับ ถ้าไม่จบให้ตำรวจ ส่งสำนวนให้อัยการ อัยการ เราก็สามารถที่จะประกันตัวหรือวิ่งเต้น นะครับ คนยอมรับนะครับว่าประเทศไทย มีเงิน ชนะ ไม่ต้องเข้าคุก ส่วนคนจนหรือคนไม่มีเงิน ก็ต้องเข้าคุกอย่างที่อดีตผู้พิพากษาอดีตประธานศาลฎีกากล่าวไว้ว่า คุกมีไว้ขังสำหรับคนจน นะครับพวกเราคงเห็น ตามสื่อ ต่างๆนะครับ ว่า เป็นจริงหรือไม่นะครับ นี่คือกระบวนการยุติธรรมนะก็ขอให้เรียนเข้าใจ นะวาดแผนผังไดแกรมว่าเมื่อเกิดคดีขึ้นจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ จะต้องประกันตัวชั้นศาลชั้นตำรวจ หรือชั้นอัยการนะครับก็สามารถจะทำได้ นะครับสำหรับศาลของ <coughs> พลเรือนนะครับก็มีอยู่สามชั้น ศาลชั้นต้น ศาลฎีไอ้ศาลอุทธรณ์เป็นศาลฎีกานะครับศาลฎีกาศาลสูงสุดมันมี อุทธรณ์ได้นะครับคือว่า คำพิพากษาถึงที่สุดนะครับส่วนศาลทหาร ก็มีอยู่สามชั้นไอ้สามสาไอ้สามชั้น ชั้นต้น ชั้นชั้นทหารกลางชั้นทหารสูงสุดนะครับอย่างที่เราเราเรียนมานะครับต่อไป ตามหลักการแล้วไม่มีอาชญากรรมใดๆที่กระทำได้โดยไม่โดยสมบูรณ์ ไม่ทิ้งร่องรอยใดนะครับ คือเมื่อมีการกระทำความผิด ทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานเพียงแต่ว่าเราจะ เจอหรือไม่เจอหรือจะใช้เวลาในการตรวจสอบ พิสูจน์ หาหลักฐานต่างๆในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ การสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมนะครับ การสืบสวนหมายถึง การแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนทั่วไป โดย ทั้งที่มีความผิดอาญาไม่เกิดขึ้น ขอทราบรายละเอียดความผิดโดยมี ความผิดอาญาขึ้นนะครับ การสืบสวนนะครับเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานความผิดต่างๆเพื่อความมุ่งหมายสามประการนะเพื่อที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิดว่า ความผิดนะ เวลานี้ใครเป็นผู้กระทำความผิด อย่างเช่นนะครับ กรณีข่มขืนนะครับ เด็ก ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับประมาณสี่ขวบ ตำรวจก็กำลังตามหาว่าใครเป็นผู้ <coughs> ฆ่าข่มขืนเด็กหญิงคนนี้นะครับ สองเพื่อจะทราบว่าผู้กระทำผิดไปอยู่ที่ใดนะก็เหมือนกันต่อเนื่อง ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว บุคคลที่ทำการข่มขืนฆ่าเด็กหญิงคนนี้ไปอยู่ที่ไหนทำอะไร นะครับสุดท้ายเพื่อจะสอบหาพยานต่างๆในการผิดนั้นด้วย ซึ่งพยานต่างๆในที่นี้ก็จะมีพยานวัตถุพยานบุคคลและพยาน เอกสารนะครับว่า สามารถที่จะ ยืนยัน ว่า คนคนนี้ ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่นะครับ การสอบสวนนะครับหมายถึงการรวบรวมพยานหลักฐาน
นี่ที่นานจากห้า
การดำเนินการทั้งหลาย ตามบทบัญญัตินะครับ
นี่ที่นานจาก
เป็นการดำเนินโดยพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อทราบข้อเท็จจริงและเพื่อพิสูจน์ความผิด เพื่อที่จะเอาตัวผู้กระทำผิดนั้นมาลงโทษนะครับ ประเภทของการสืบสวนแบ่งได้เป็นเก้าประเภทนะครับตามแผนฉายนะครับ ตามฐานความผิดตามแหล่งข่าวหรือการสืบสวนตามวัตถุประสงค์ ตามที่สิ่งต้องการนะครับตามอำนาจหน้าที่ของบุคคล ต่างๆนะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็ขอพักเบรกสักครู่นะครับอีกสิบนาทีแล้วก็มาเจอกัน ครับต่อนะครับหลังจากที่พักเบรกมา ก็ถ้านักเรียนสนใจสนสงสัยนะครับไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ การค้นหานะครับเพื่อให้ได้พบในสิ่งที่ต้องการ ในสิ่งที่ต้องการทราบทั้งวิธีลับและวิธีเปิดเผยซึ่งกฎหมายไม่ได้ได้เขียนถึงวิธีการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ละเมิดต่อกฎหมายสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น เว้นแต่กฎหมายอนุญาตให้ทำได้นะครับ คุณสมบัติของผู้สืบสวนเจ้าพนักงานนะครับ ต้องเป็นนอกจากเป็นผู้ที่จะรู้กฎหมายระเบียบและข้อบังคับ เกี่ยวกับการสืบสวนเป็นอย่างดีแล้ว ควรประกอบด้วยคุณสมบัติและยึดได้ยึดหลักปฏิบัติดังนี้นะครับตั้งตนเป็นกลาง ผู้ทำการสอบสวนคดีอาญาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหาใช่เป็นผู้ คดีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับ ปราศจากอคติทั้งห้านะครับ ฉันทาโทสาครับ กรณีที่พนักงานสอบสวนไม่ทำการสอบสวน นะครับ เมื่อผู้เสียหายขอความช่วยเหลือแต่ไม่ยอมร้องทุกข์ตามระเบียบนะครับ เมื่อผู้เสียหายฟ้องคดีเองโดยไม่ได้ร้องทุกข์ก่อน เมื่อมีหนังสือกล่าวโทษเป็นบัตรสนเท่ห์หรือบุคคลที่กล่าวโทษด้วยปากไม่ยอมบอกว่าเขาคือใคร หรือไม่ยอมลงชื่อในคำกล่าวโทษหรือบันทึกกล่าวโทษนะครับกรณีที่พนักงานสอบสวนจะไม่ทำการสอบสวนนะครับ อำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับก็ มีอำนาจตามพนักงานสอบสวนหน้าที่นะครับออกหมายเรียกหมายจับรวบรวม นะครับบันทึกการสอบสวน ต่างๆนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน เรียกคนมาให้เปิดเผยจากที่ จากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนี้ได้นะครับเอาให้พนักงานให้อำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน วิธีการสอบสวนคดีอาญานะครับหลักทั่วไปของการสอบสวนคดีอาญา ให้เริ่มการสอบสวนโดยมิชักช้า เวลาที่จะสอบสวนจะสอบสวนเวลาใดก็ได้แล้วแต่จะเห็นสมควรนะครับ สถานที่สอบสวนจะสอบสวนในที่ใดก็ได้แล้วแต่จะเห็นสมควรเช่น ในห้อง ของพนักงานสอบสวนที่บ้าน ของ พยานอาจจะมีการบันทึกเทปบันทึกภาพไว้นะครับ เพื่อกัน พยาน กับคำให้การนะครับในชั้นศาล แต่สอบสวนโดยลับหลังผู้ต้องหาก็ได้ การสอบสวนผู้เสียหายและพยานนะครับผู้เสียหายหมายถึงบุคคลได้รับความเสียหาย เนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งนะ กฎหมายยังกำหนดให้บุคคลบางคนมีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายได้เช่น บุพการีผู้สืบสันดาน สามีหรือภรรยาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายหรือบาดเจ็บ จนไม่สามารถจัดการเองได้นะครับ ข้อห้ามสำหรับพนักงานสอบสวนนะครับ ห้ามตักเตือนผู้ให้ถ้อยคำเช่น การแนะนำหรือชักชักจูงให้ถ้อยคำอย่างใดอย่างหนึ่ง ห้ามพูด ให้ผู้อื่น ให้ผู้ให้ถ้อยคำท้อใจนะครับ พูดในขณะที่ทางไม่ดีทางเสื่อมเสีย เกิดการท้อใจ นะครับ ห้ามใช้กลอุบายอื่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลให้ถ้อยคำซึ่งให้ด้วยความเต็มใจนะครับ ผู้ต้องหานะครับหมายถึง ผู้ที่กระทำความผิดแต่ยังไม่ได้ฟ้องศาลนะครับ เชิญ